สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
สบายดีพี่น้อง พ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง เฮาสิเข้าครัวทำอะไรกิน
ตำมะละกอพี่น้องตำมะละกอ มื้อนี้เอาน้องเมย์มาเป็น
น้องเมย์จะโชว์ฝีมือตำพี่น้อง
เชฟนะ
มีทำไม่ได้บังคับและน้องเมย์จะโชว์ฝีมือเอง น้องเมย์สิตำแซ่บๆสู่กินนะพี่น้องเนาะ ถ้าซิมนำกันพี่น้อง
น้องเมย์ก็เฮาขัวมีข่อยบ่อยพี่น้องแต่ว่าเฮาถือแล้วก็
หน้าตาสิเป็นนะลูก ใส่ได้
ใส่ได้อยู่แต่ว่ามีข่อยจะเฮาขัวบ่เลย มีแต่ย่างผ่านซื่อๆพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องเมย์เขินพี่น้องน้องเมย์เฮาก็
คือธรรมดาตัวผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะ
เสือตำแลแล้วมันเตียวนะมาเบิ่งมาเตียวมาพริกเขานะ
พอเนาะ
หลายอ่ะเออพอแล้วจังตำแลหลาย
กากสาก
ตำแลขนาดพี่น้องว่ามันจะตำแจ่ว
ปรุงไปปรุงโลดปรุงโลดปรุงโลด
พอแล้ว จังเหมียวมันมึนมา
ย่านแต่มีอิ่มนะนี่
ยังแต่มีอิ่ม
ปรุงแล้วบ่
ปรุงรสไว้ท่ารส มีอิหยังแหน่
ไปเบิ่งี
ม มะเขือ มะเขือเทศแล้วก็ มะกอกบ่นะ มีมะกอก
มากอกเด้อมากอก
มะกอก
มากอก
มะกอกหรือมะกอกบ่มะกอก
แล้วแต่
ผู้ไทยกับผู้ลาวเนี่ยเว้าบ่คือกันเด้เนาะ
ฟังยากบ่ ฟังบ่ฮู้เรื่อง
กินปลาแดกเอากะ เตะดังขนาดเนาะ เปิดมายามใดเตะดังตุบๆ
พอแล้ว
พอ พอดีกินสองสามคนพี่น้องส่ำนี้
โอ้โอ้ ล้างเอาไม่ทัน
หืม
มะขามเปียกใส่อะ ไม่ได้ใส่บ่
หืม
ยาไม่ต้องใส่ก็ยา
ลองสิ
ใส่น้ำตาลลงไป
เพราะย่ามันสิหวาน
ปรุงตามด้วยผงชูรส
ผงชูรสก็มีเฮียนของกูอยู่คุกนี่ ผู้ชายเขาก็ได้
ตามด้วยน้ำปลา
เค็ม
มีเค็มเนาะ
มีแต่ความมั่นใจสุด
แม่ครัวเฮาก็
มีแต่ความมั่นใจ
ยังมีทันชินได้กับการเฮ็ดอาหาร ก็ยังกะมีได้อยู่พี่น้อง โดนๆเทื่อได้เฮ็ดเทื่อหนึ่ง
ใส่อีหยังแด่แม่ โอ้ ฝีมือน้องเมย์มื้อนี้ โชว์ฝีมือพี่น้อง ถ้าซิมนำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดรสชาติ สิจี๊ดจ๊าดหรือสิอ่อนหวานวะ ใส่เรียบร้อยหมดแล้วบ่ นี่พี่น้อง ยั่วๆ น้ำลายไหลพี่น้องเอ๋ย มุดจอมากินนำกันเลยพี่น้อง ฝีมือน้องเมย์มื้อนี้ รับรองแซ่บ เส้นมะฮุ่งเฮา พู้น ครกละ 20 20 นี่พี่น้อง หน้าตาฝีมือน้องเมย์เฮา แดงจ้ำก้อม รสชาติจัดจ้านอีหลีพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้วเผ็ด โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำลายแตก ถ้าเบิ่งก็คือนี่ แต่เม็ดมะ แม่นอะ เม็ดมะพริกนี่ เม็ดมะเขือเทศเนาะ มาพี่น้อง กินส้มรอบค่ำๆนำกัน ว่าแล้วน้ำลายไหล มา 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 เผ็ดบ่ สบายดีพี่น้อง มา มาพี่น้องมา น้องวายุสบายดีป้าลุงนะลูก
มาเด้อพี่น้อง กินตำมะละกอนำกัน
สบายดีป้าลุงวะ
มา มา ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกไปทางนะ น้องวายุเขานะ
อย่ามา อย่ามา
สบายดีพี่น้อง
แม่เขา
กล้องนะตัวเล็ก มันเป็นแบบเขาประดับสวยๆ
เผ็ด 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 พี่น้อง เผ็ด เดี๋ยวไปพาไปพาไปไปพาไป กินอยู่แล้ว
เป็นตีบอก
เบิ่งดูมี
มันบัง
สุดยอดพี่น้อง ฝีมือน้องเมย์
โอ้โห กุกๆ พี่น้อง
มันเผ็ด ไอ้แซงอย่า
เผ็ดได้ใจขนาดพี่น้อง
มันใส่ลืมบ่
ทีมยังเนาะ
กินกับผักบุ้งพี่น้อง น้องวายุก็สบายดีป่ะลุง สบาย
ลูกไม่กินอะผักนะ
กินผัก
โห อยู่คือเก่งแท้ว่า
ผักอะไรอย่างมัน
กินสามคนก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง
เผ็ดโล จนควันออกหูอยู่จัง ขนาดว่าคำแรก
ว่านะว่ายังมีลายบ่มาตีเอานะวะ
ผมเห็นอันน้องเหมยนะ มันมา ตามกินไป
มันกินแล้วเหรอวะ
แบบอ่ะลูก
โอ้ เยี่ยม เยี่ยมล้วนแล้ว เยี่ยมแล้ว
โอ้ย น้องมาดูกินผักอันนี้ สามสี่คำ เผ็ดแล้วพี่น้อง
มันจะหลบไม่ได้ปะลองสงัด
ลงที่เบอร์นี้เนาะ
โอ้ยกระเทียม
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง
เผ็ดอะไรนะ มันจะมาดินนี่ น้องเมย์เอเซน มันบ่เผ็ดปานนี้
มาเตรียมแห้งแล้วเนาะ
เดี๋ยวหาแห้ง กินน้ำไปลูก เย็นได้อะ
น้องเมย์เอากินข้าวน้องเมย์ครับ
เดี๋ยวค่ะ เผ็ด น้องเมย์เขาตำเขากินเผ็ดเดียวก็เอฟเผ็ดน้องเนาะ โอ้โห อร่อย
ว่าน้องเมย์ก็นานๆ จะเข้าครัวแล้วยังกล้ามีได้พี่น้องเอ้ย
แม่ต้องไปเอฟเผ็ดนี่น้องเมย์ น้อยก็มาลูก คันผู้อื่นมีปันเลย เสียงน้องวายุก็เข้าไปกับเผยพี่น้องเอ้ย ไล่ก้น
เสียงแซวๆ พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่า
ไล่ก้นไอ้ควันดู
เฮือนนี่ก็เด็กน้อยหลายแน่นะพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮินนี่เนาะ เข้ามาดิ้นนำกันนี่แหละเด็กน้อย
พอน้องวายุยอมแล้วพี่น้อง เผ็ดแฮง มาเป็นมือกล้องบัดนี้พี่น้อง
น้ำตากะยะไหลโพดโพพี่น้องเอ้ย
สังเกตเบิ่งอันขี้สบเด้อพี่น้อง มันแดงมาแล้วขี้สบพุ้นแล้วกะ โอ้ เผ็ดขนาดพี่น้อง
เผ็ด
เสียงโง่กับบ่เสียงโง่บัดนี้ โง่ก็เริ่มเข้าบ้านแล้วพี่น้อง ได้เวลามันแล้ว
งำกัน ไว้จอยมาเกี่ยว
มันก็พี่น้อง โอ้โห พุ้น แต่ตอนมันเตียวแดงสะลือจ้ะพี่น้องเอ้ย
สิไห้แล้วมิ เอ้ย น้องเมย์ผู้ตำคันสิไห้แล้วพี่น้องเอ้ย
สิมีมดก็มีมดย้อนเผ็ดนี่นะพี่น้องเอ้ย
อ้าว
กินคำเดียวก็เผ็ดพี่น้อง ยอมแล้ว
กินแล้วผักหอมไม่แซ่บนะ
อันนี้มันก็แล้วแต่ผู้มักนะ
แซ่บได้
ต้นหอมผักชีนะวะ โง่เข้าห้องหาหมู่พี่น้องเอ้ย
เผ็ดเด้ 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 เผ็ดเผ็ดแต่มีหยอมพี่น้อง มันแซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดนะพี่น้องเอ้ย
ถ้ามีเผ็ด ถ้ามีแซ่บอีกแล้วบ่
ต้องผสมประสานกันไปนำ
หยอมมันไหม
ขนาดเซากินแต่โดนก็ยังเผ็ดอยู่พี่น้อง ถือว่าแน่นอนนะ ฝีมือนะพี่น้องเอ้ย กล้ามีได้เด้ ปานนั้นยังว่ามีพอมาพริกว่ายังมีหลายว่ะ
เอ็ดทลาบให้น้องเมย์มา มันจังไม่ได้ตำให้กินอีก ลาบเลย มีลาบเนาะ ตำ ผักเต็มถาดไปจนหมด ว่าตำมะฮุ่งมันยังมีหมด
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามกดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง เพื่อสิมีพลาดคลิปต่อไปทางช่องแม่น้องวายุพี่น้อง
ไปบ่ เหือออกมาแล้วพี่น้อง เผ็ดโพด อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปหน้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ไปแล้วพี่น้อง เผ็ด สบายดี
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี น้องเมย์ก็สบายดีเด้อติ
สบายดี